สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับมีการแชร์ถึงผลงานศิลปะที่ถูกสร้างขึ้นโดยช่างฝีมือชาวเขมรนะครับซึ่งมีการเปรียบเทียบกับประตูชัยของขอมโบราณที่มีลักษณะคล้ายกันนะครับแต่ก็ไม่สามารถซ่อนความบิดเบี้ยวและความผิดพลาดที่เห็นได้จากผลงานนี้ได้เลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการออกแบบที่ดูไม่น่าเป็นไปตามที่ชาวเขมรอ้างว่าได้รับความสามารถจากบรรพบุรุษของพวกเขา ผลงานศิลปะที่ถูกสร้างขึ้นนี้นะครับมีลักษณะคล้ายกับ ประตูชัยของสมัยขอมโบราณ ที่มีเศียรพระเจ้าชัยวรมันหันหน้าทั้ง3ทิศทางนะครับแต่สิ่งที่ทำให้มันดูตลกนะครับก็คือการที่ใช้ วัสดุปูนซีเมนต์ในการสร้าง ซึ่งแทนที่จะทำให้การก่อสร้างเนี่ยง่ายขึ้นนะครับกลับกลายเป็นว่าผลงานที่ออกมานั้นนะครับกลับมีลักษณะที่ดูบิดเบี้ยวแล้วก็ไม่น่าประทับใจเลยแม้แต่น้อยเดียวนะฮะ แม้ว่าชาวเขมรจะพยายามทำให้เหมือนกับศิลปะโบราณนะครับแต่การที่ใช้วัสดุปูนซีเมนต์แทนที่จะเป็นหินแกะสลักนะครับทำให้ผลงานดูด้อยค่าและยิ่งย้ำว่าพวกเขาดูเหมือนจะห่างไกลจากวัฒนธรรมของโบราณมากกว่าที่คิด ซึ่งทำให้หลายคนที่เห็นผลงานนี้ถึงกับหลุดขำและก็สงสัยว่าพวกเขาเนี่ยได้เรียนรู้ศิลปะจากบรรพบุรุษของตนจริงหรือไม่ ในที่สุดนะครับผลงานนี้นะครับก็กลายเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์นะครับ และแม้ว่า จะเป็นความพยายามที่สร้างผลงานที่มีความหมายทางศิลปะ แต่กลับทำให้ชาวเขมรดูไม่น่าได้รับการถ่ายทอดทักษะจากวัฒนธรรมของโบราณเสียเลย แล้วเพื่อนๆล่ะครับหลังเห็นซุ้มประตูอันนี้นะครับ คิดว่าคล้ายคลึงกับของโบราณหรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผม เอาล่ะเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันดูนะครับหลังเห็นศิลปะ เขมรยุคปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยจะคิดเห็นยังไงกันบ้างไปลองฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันครับ ขอบคุณซีเมนต์จากเอสยามที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยชาวเขมรสร้างประตูประเพณีที่งดงามที่สุดในประวัติศาสตร์ของกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมากันนี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่แสดงให้เห็นว่าชาวเขมรเนี่ยไม่ใช่ผู้สร้างนครวัด หรือในความเป็นจริงบรรพบุรุษของสยามคือผู้สร้างนครวัด และจากนั้นพวกเขาก็ย้ายไปอยู่อาศัยในประเทศไทยในปัจจุบัน คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ทักษะยอดเยี่ยมที่สุดเลย ฉันสนับสนุนให้คุณนำเสนอตัวเองไปทั่วโลก คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ผู้สร้างไม่สามารถสร้างสิ่งที่บรรพบุรุษของพวกเขาเคยสร้างขึ้นมาใหม่ได้ คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ถ้าหากผู้ที่สร้างอังกอร์วัดมีเชื้อสายเดียวกันกับชาวเขมรในปัจจุบัน คงจะต้องมีการถ่ายทอดความรู้กันบ้างแน่ๆ แต่ทว่าชาวเขมรในปัจจุบันเนี่ยที่เคยเป็นทาสของชาวขอมกลับมีต้นกำเนิดจากเกาะในอินโดนีเซีย ทำไมความรู้เก่าๆถึงหายไปหมดเลยล่ะ คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นคอมเมนต์ของชาวเขมรที่ออกมาแถนะครับผม ในยุคนี้ถ้าเชื่อในภาพแบบนั้นเนี่ยก็เป็นพวกโง่ แต่กูมีคลิปเลยนะดูได้เลยในคลิปกูเนี่ย <laughs> มึงยังจะแถ คอมเมนต์ต่อมากันครับ ฝีมือของลูกหลานเหลนโหลนถ้าบรรพบุรุษได้มาเห็นคงกระโดดกำแพงวัดให้รู้แล้วรู้รอดเป็นแน่ คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่า การที่ไม่ใช่เจ้าของวัฒนธรรมจริงๆก็จะสร้างสิ่งเหล่านั้นไม่ได้อยู่ดี ศิลปะเป็นคนละแบบเลย ต่อให้เขมรพยายามขนาดไหนสุดท้ายก็เป็นได้แค่ของปลอมเพราะไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริงตัวอย่างเช่นอเมริกาได้ค้นพบโบราณสถานเก่าแก่แต่พวกเขาก็ยังไม่เคลมว่าเป็นของตัวเอง แค่บอกว่าอยู่ในประเทศของตนและยืนยันว่าเป็นของใครในอดีต ต่างจากเขมรที่พยายามจะเขียนเรื่องราวใหม่ๆว่ายิ่งใหญ่ทั้งที่จริงๆแล้วเขมรมาจากชวาและถูกจับเป็นทาสเพื่อใช้แรงงานเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมากันครับ ให้เขมรทำเองก็จะได้ประมาณนี้แหละ นครวัดที่เห็นวันนี้ไม่ใช่เขมรสร้างเพราะถ้าเขมรสร้างจริงๆคงไม่สวยงามขนาดนี้ เขมรแค่เป็นแรงงานที่ขนแผ่นหินเท่านั้นเอง คอมเมนต์ต่อมาครับผม ในอดีต อารยธรรมมีเวลาและสมาธิที่เต็มเปี่ยมในทุกๆการทำงาน จนสามารถสร้างผลงานศิลปะที่ยั่งยืนตลอดกาล แต่ปัจจุบันทุกอย่างมันรีบเร่งจนทำให้บางครั้งเราลืมไปว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นในวันนี้มันอาจจะไม่มีค่าเทียบเท่ากับผลงานที่ค่อยๆสร้างขึ้นด้วยใจรักและความอดทนในอดีต มึงแถมึงสร้างไม่เป็น มึงไม่ต้องใจรักแต่ถ้ามึงมีฝีมือผลงานก็คงไม่ต่างจากเดิมมากขนาดนั้นหรอกแต่มึงสร้างไม่เป็นมึงไม่มีฝีมือมึงไม่ได้ความรู้ คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ งานฝีมือกับงานฝีปากของประเทศนี้เนี่ยต่างกันราวกับฟ้ากับเหว คอมเมนต์ถัดมากันครับผม บอกให้แค่ผสมปูนก็พอ มากกว่านี้อย่าไม่เคยฟังเลยจริงๆ คอมเมนต์ถัดมากันครับ วัฒนธรรมที่มีความพิเศษแต่กลับถูกถ่ายทอดให้กับคนรุ่นที่ไม่รู้อะไรเลย คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่านะครับ นี่คือหลักฐานแน่ชัดแล้วว่าบรรพบุรุษของสยามสร้างนครวัดและนครธมไม่ใช่บรรพบุรุษเขมร คอมเมนต์ต่อไป มันไม่น่าเชื่อเลยว่า เมื่อพวกเขาบอกว่าตัวเองเป็นของแท้ คอมเมนต์ต่อมากันครับผม มันหมายความว่าผู้สร้างในสมัยโบราณของเขมรสามารถทำได้ดีกว่าคนเขมรสมัยใหม่ในการสร้างงานศิลปะ คุณควรเรียนรู้และฝึกฝนมากๆมิฉะนั้นคุณจะไม่สามารถสร้างประติมากรรมที่ดีและสวยงามเหมือนที่แสดงบนผนังนครวัดได้ คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผม พวกเขาอาจจะเป็นแค่ชนชั้นแรงงานก็ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รู้วิธีการสร้างหรือซ่อมแซมนครวัดใหม่ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไปลองฟังกันดูครับ กัมพูชานั้นเก่งจริงๆ โดยเฉพาะในด้านศีลธรรม พวกเขาไม่ใช่พวกที่เดินเป็นลักขโมยเหมือนโจรสยามเลย ประเทศไทยหรือสยามเป็นโจรขโมยของชาวกัมพูชามาตลอดทุกยุคทุกสมัย สยามไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย ถ้ามึงมีศีลธรรมกูก็เป็นพระเจ้าแล้วล่ะไอ้สัตว์เอ้ย ใครเคยไปช่วยมึงแม่งก็หักหลังเขาทั้งนั้น ล่าสุดก็หักหลังจีนใช่ไหมเริ่มไปเลียตีนสหรัฐอเมริกา <laughs> เหี้ยกลัวละสิ คอมเมนต์ต่อมากันครับ มันเหมือนกับแบบดั้งเดิมจริงเหรอ มันห่างไกลจากสิ่งที่คนขอมทำไว้มาก โอ้ย ฉันเข้าใจแล้ว คนเขมรเนี่ยไม่ใช่คนขอม เป็นอย่างนั้นเอง เมนต์ถัดไป นี่คือผลงานที่ดีที่สุดจากทายาทของผู้สร้างนครวัดเลย คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ประตูนี้เนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่คุณสามารถเห็นบางส่วนของการออกแบบได้ จากนั้นก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ ถึงแม้ว่ามันจะเสร็จแล้วเนี่ย แต่มันก็อาจจะไม่ต่างอะไรไปจากนี้แล้ว คอมเมนต์ถัดมากันครับผม พอปล่อยให้ทำกันเองก็งี้แหละ คราวหลังไม่ปล่อยแล้วล่ะ คอมเมนต์ถัดมากันนะครับไปลองฟังกันดู สไตล์เนี้ยถือเป็นเอกลักษณ์จริงๆ เพราะในอดีตคนยังไม่มีความรู้เรื่องศิลปะการปั้น แต่ที่น่าประหลาดใจคือตอนนี้เป็นศตวรรษที่ 21 คนเขมรสามารถพัฒนาศิลปะแบบใหม่ไว้ได้ มันบ่งบอกว่าในอดีตศิลปะอื่นๆถูกพัฒนาโดยฝีมือของคนเขมร คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ศิลปะชั้นยอดจากการประกวดศิลปะวันเด็กแห่งชาติ <laughs> คอมเมนต์ต่อมากันครับ ช่างเสกสรรปั้นได้สวยงามมหัศจรรย์พันลึกมาก ทั่วโลกปั้นแบบนี้ไม่ได้และไม่เหมือน เป็นประเทศที่มีฝีมือถดถอยและนรกมากเลย คอมเมนต์ถัดไป เห็นแล้วขำมาก เพราะเป็นแค่ความคิดของพวกชั้นต่ำขี้อิจฉา แต่ห้ามลอกเลียนแบบประตูทางเข้าของอังกอร์โดยไม่ได้รับอนุญาตนะ ได้รับอนุญาตกูก็ไม่อยากทำอ่ะมึงดูดิสภาพ โอ้โห กูหลับตากูยังปั้นได้สวยกว่าอีก คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ของเก่าขอมสร้าง ของใหม่เขมรสร้าง ต้นฉบับไม่ใช่เขมร ไม่ใช่เจ้าของวัฒนธรรม ก็งี้แหละ เลยพัฒนาไม่เป็น คอมเมนต์ต่อมา ดูจากผลงานในปัจจุบัน บอกได้เลยว่า ลูกหลานเขมรในอนาคตจะเป็นพวกไร้ประโยชน์หมดเลย คอมเมนต์ต่อไป ทำตัวเองให้ดีเถอะ ไอ้โจรสยาม ทุกวันจ้องแต่ขโมยของผู้อื่น และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปฟังกันเลยครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ของแท้เหรอ บรรพบุรุษของคุณเนี่ยไม่ได้มอบความรู้แท้จริงให้กับรุ่นหลัง หรือว่ารุ่นหลังเนี่ยมันโง่เกินไปที่จะเรียนรู้ ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะครับ เรียกได้ว่า <laughs> ตอกย้ำชาวเขมรเหลือเกินว่า เฮ้ย มึงอ่ะไม่ใช่ มึงไม่ใช่แน่ๆ มั่นใจเลยว่ามึงไม่ใช่แน่ๆว่ามึงเนี่ย เป็น ลูกหลานของบรรพบุรุษขอม <laughs> ตั้งแต่ ตระกูลชัยวรมันน่ะ ล่ม จากนั้นศิลปะเกี่ยวกับเนี่ยแบบเนี้ย งานแกะสลักแบบเนี้ย เริ่มหายไปเลยเว้ย ไม่มีเลย มันก็เห็นแล้วว่า มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่แน่นอน แล้วก็ ถ้า เราลอง search ไอ้ โบราณสถานโบราณ วัดโบราณที่มีศิลปะประมาณแบบใกล้ๆเคียงกับขอมเนี่ย จะเห็นได้ว่าไอ้จุดกระจายกันจริงๆเนี่ย มันอยู่แถวๆบริเวณอีสานโคตรเยอะ เป็นร้อยเป็นพันอ่ะ เกือบเป็นพันถึงไหมหรือว่ามากกว่านั้นนะ ผมเข้าไปดูก็อึ้ง เอ้ย แต่อยู่ในบริเวณดินแดนของเขมรในปัจจุบัน กัมพูชาในปัจจุบันเนี่ย มันก็เห็นมีนิดเดียวเองอ่ะ เยอะเลยอ่ะ <laughs> จะเห็นได้ว่า เฮ้ย ถ้าเราอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ ตอนที่พระเจ้าชัยวรมันที่จากเมืองพิมายเคยเป็นเมืองในจังหวัด นครศรีธรรมราชใช่ไหม ในปัจจุบันเนาะ คือเขาก็ลงตีไปจนถึงทางใต้ แล้วเขาก็ไปสร้างเมืองแถวนั้นอ่ะ แล้วก็สร้างนครวัดใช่ไหมล่ะ ลูกหลานเขาอ่ะ <laughs> แล้วจากนั้นตระกูลของท่านก็หายล่มโดน กบฏอะไรประมาณนั้นใช่ไหมล่ะศิลปะก็หายไปเลยนั่นแหละ <laughs> ก็คิดเอาแล้วกันนะครับว่า เป็นยังไงเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยศิลปะของเขมรที่พยายามจะทำแล้วเนี่ยผลงานออกมามันแปลกๆนะมันบิดเบี้ยวแล้วมันไม่เหมือนนะคือพยายามแล้วล่ะแต่มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ ก็แล้วแต่มุมมองบางคนอาจจะมองว่า ศิลปะทุกอย่างเป็นของเขมรก็แล้วแต่มึงแล้วกันนะ <laughs> ไอ้พวกแก่ๆกูไม่เข้าใจเหมือนกันแต่กูมองว่าศิลปะพวกเนี้ย ต้องเป็นคนแถบอีสาน นะอันนี้ไม่ได้เคลมแต่จะเห็นได้ว่าเพราะว่ามีปราสาทเยอะมากในอีสานน่ะ เยอะมากพิมพ์หาดูก็ได้ ไม่เชื่อพิมพ์หาดูมันมีหลักฐานประมาณเนี้ยมันก็ ทำไมเขาไม่ไปสร้างในเขมรเยอะๆล่ะถ้ามันตรงนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมล่ะ นั่นแหละโอเคแล้วแต่มุมมองแล้วกันผมมองมุมนี้แล้วกัน โอเคครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยหรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ